Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน
อรุณสวัสดิ์ครับท่านอธิบดีครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอิสรีคุณสุชาติและก็ท่านผู้ฟังค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเราในวันนี้นะครับท่านครับในการประชุม <coughs> รัฐมนตรีการค้าเอเปกซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 19-22 นี้นะครับมีไฮไลท์อะไรที่
อืม
เราควรจะต้องจับตาเพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการร่วมประชุมด้วยตนเองใช่ไหมครับแล้วก็ทางประเทศไทยของเราเนี่ยจะมุ่งเน้นผลักดันประเด็นอะไรในเวทีนี้ครับ
ค่ะก็อย่างที่คุณสุชาตินะคะว่าเราเจอกับโควิดมานานนะคะแล้วก็การประชุมระหว่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นการประชุมออนไลน์ ครั้งนี้นับว่าเป็นครั้งแรกนะคะในการประชุมเอเปกที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่ระดับรัฐมนตรีเนี่ยจะมาเจอกันกายภาพนะคะแล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่า
ค่ะ
ใน 21 เขตเศรษฐกิจนะคะที่เราเชิญนะคะก็ตอบรับที่จะมาประชุมทางกายภาพนะคะที่ประเทศไทยกันหมดนะคะ
อืม
ยกเว้นจีนนะคะที่จะมาทางออนไลน์นะคะ
อืม
ซึ่งไฮไลท์นะคะก็ต้องเรียนว่าการประชุมนะคะรัฐมนตรีการค้าเอเปกเนี่ยจะจัดขึ้นวันที่ 21 แล้วก็ 22 พฤษภาคมนะคะก็คือเสาร์อาทิตย์นี้นะคะจะมีประเด็นสำคัญสำคัญเนี่ย3วาระนะคะที่เขาจะหารือกันนะคะ
อ๋อนี่สิ
ค่ะ
ฮะ
ในช่วงเช้านะคะของวันเสาร์ที่ 21 เนี่ยค่ะจะเป็นการหารือระหว่างภาคเอกชนนะคะเราเรียกกันว่าสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปกนะคะภาคเอกชนของเอเปกนะคะนักธุรกิจระดับ สำคัญสำคัญนะคะก็จะหารือกับระดับรัฐมนตรีการค้าเอเปกนะคะ จะพูดคุยกันในเรื่องการขับเคลื่อนเอเปกไปสู่การจัดทำเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยหลังจากเกิดโควิด
อืม
-19 นะคะก็มีหลายประเทศเนี่ยเห็นความสำคัญเพราะว่าที่ผ่านมาก็อาจจะมีการปิดประเทศมีการห้ามเดินทางห้ามเคลื่อนย้ายสินค้าซึ่งเป็นอุปสรรคนะคะของการทำธุรกิจระหว่างกันก็จะมีการหารือเรื่องนี้นะคะแล้วก็ในช่วงบ่ายอะค่ะ ก็จะมีการเชิญนะคะผู้อำนวยการใหญ่องค์การการค้าโลกหรือ WTO อะค่ะเข้ามาร่วมประชุมด้วยเพื่อ พูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นระหว่างเขตเศรษฐกิจเอเปกนะคะในเรื่องระบบการค้าพหุภาคีนะคะแล้วก็ในเรื่องที่ว่า WTO อะค่ะจะมีการจัดประชุมรัฐมนตรีการค้าในเดือนมิถุนายนเพราะฉะนั้นกลุ่มสมาชิกเอเปกเนี่ยจะช่วยขับเคลื่อนเวทีการประชุมขององค์การการค้าโลกอย่างไรนะคะจะผลักดันอย่างไรให้การค้าเนี่ยค่ะเป็นไปอย่างเสรีแล้วก็
อืม
ไม่เผชิญปัญหาอย่างที่ผ่านมานะคะแล้วก็ในส่วนของวันที่ 22 พฤษภาคมนะคะซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการประชุมอะค่ะก็จะเน้น สำคัญเลยก็คือว่าจะรับมือแล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับโควิดอย่างไรนะคะจะมองไปข้างหน้าอย่างไรขณะเดียวกันเนี่ยก็จะย้ำประเด็นในเรื่องการค้าและการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะซึ่งก็เป็นวาระสำคัญของประเทศไทยด้วยนะคะเพราะว่าเราก็จะให้ความสำคัญกับเรื่อง
อืม
BCG นะคะต้องเรียนว่า วาระการประชุมที่รัฐมนตรีการค้าเอเปกจะหารือกันนะคะจะสะท้อนหัวข้อหลัก ในการเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกในปีนี้ของไทยนะคะเราเน้นว่า เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลก็คือ Open Connect แล้วก็ Balance ค่ะ
อืม Open Connect
จะเห็นว่านอกจากจะให้ความสำคัญเรื่องการค้าการลงทุนการเจรจาการสร้างข้อตกลงเหล่านี้เนี่ย
ฮะ ฮะ
ก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องการสร้างสมดุลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะไม่ทราบว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่ส่งเสริมโมเดล BCG Economy ตรงนี้เพิ่มเติมไหมคะท่าน
อืม
ค่ะก็คือจริงๆรัฐมนตรีการค้าเนี่ยจะเจอกัน 21-22 พฤษภาใช่ไหมคะแต่กิจกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะจะเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีนี้ก็คือวันพฤหัสที่ 19นะคะ แล้วก็วันที่ 20ในส่วนของวันที่ 20นะคะจะเป็นการสัมมนา นานาชาตินะคะของเอเปกเรื่องBCG นะคะ
ฮะ
เพื่อตอบคำถามนะคะของคุณอิสรีประเด็นก็คือว่าในหัวข้อการสัมมนาครั้งนี้ค่ะจะเน้นว่า ผู้ประกอบการรายย่อยนะคะโดยเฉพาะ SME อะค่ะจะสามารถใช้ประโยชน์นะคะทำธุรกิจโดยให้ความสำคัญกับเรื่อง BCG ได้อย่างไรนะคะ
อืม
แล้วก็จะนำจะเพิ่มศักยภาพนะคะให้กับสินค้าของตนเองโดยนำโมเดล BCG มาใช้ได้อย่างไรอะค่ะต้องเรียนว่าหลายประเทศขณะนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตลาดให้ความสำคัญนะคะกับผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมผลิตภัณฑ์ที่จะพยายามลดการใช้ขยะให้มากที่สุดนะคะแล้วก็รวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องกับการลดก๊าซเรือนกระจกนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีการสัมมนาของเอเปกก่อนหน้านะคะที่จะมีการประชุมระดับรัฐมนตรีโดยให้ความสำคัญเรื่องนี้ค่ะแล้วก็เรียนว่าในช่วงที่ผ่านมาเอเปกเองนะคะก็มีการหารือแล้วก็จัดทำโครงการที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมร่วมกันหลายเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรือการจัดสัมมนาตรงนี้เนี่ยค่ะก็จะสามารถมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้นะคะโดยเฉพาะทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ
อย่างเมื่อกี้นี้ท่านพูดถึงเรื่อง BCG นะครับเดี๋ยวผมขอ อธิบายให้กับคุณผู้ฟังทราบนิดนึงนะครับ BCG ก็คือ Bio Circular Green Economy นะครับเรื่องของเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็เศรษฐกิจสีเขียวนะครับท่านครับ <coughs> นักธุรกิจไทยหรือว่า พวก SME ทั้งหลายเนี่ยนะครับจะได้ประโยชน์จากการประชุมรัฐมนตรีการค้าเอเปกอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ต้องเรียนว่าเอเปกเนี่ยนะคะเป็นเวทีที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะภาคเอกชนเพราะฉะนั้นในเวทีการหารือที่ดิฉันเรียนไปนะคะว่าแม้ว่าจะมีการประชุมระดับรัฐมนตรีการค้าแต่มีการเชิญผู้แทนภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมหารือด้วยเพราะฉะนั้นเอเปกก็จะรับฟัง แนวคิดนะคะของภาคเอกชนว่าเขามีความต้องการอะไรนะคะซึ่งจากการหารือที่ผ่านมาเนี่ยเราทราบว่าเอกชนเนี่ยจะเน้นความสำคัญว่าอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยช่วยกันคิดว่าจะรับมือกับโรคระบาดอย่างไรอย่างที่เกิดมานะคะแล้วก็การนำเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมาใช้ในการทำการค้านะคะแล้วก็สร้าง ความเท่าเทียมของกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสตรีนะคะกลุ่มผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยค่ะเรื่องการลดการกีดกันทางการค้านะคะจากปัญหาที่ผ่านมาว่า โควิดเนี่ยทำให้หลายประเทศปิดประเทศปิดด่านอันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคต่อการทำธุรกิจโดยเฉพาะ ผู้ประกอบการรายย่อยนะคะตรงนี้ก็จะมีส่วนเข้ามาพูดคุยกันในเวทีของเอเปกแล้วก็จะขับเคลื่อนก็คือเป็นประเด็นที่ภาคเอกชนผลักดันด้วยนะคะ
อื
ค่ะแล้วก็ต้องเรียนว่าอีกเรื่องนึงเนี่ยนะคะการประชุมครั้งนี้อย่างที่เรียนว่าเป็นการประชุมที่ต่างประเทศเนี่ยสามารถเดินทางมาเข้าร่วมประชุมครั้งแรกในรอบ
ม
2-3 ปีที่ผ่านมาค่ะตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นการแสดงศักยภาพและความพร้อมของไทยนะคะในการต้อนรับชาวต่างชาติแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยในการพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระหว่างประเทศนะคะเพราะว่าเราก็จะต้องมีความพร้อมนะคะทั้งหลายๆด้านแล้วก็ด้านสาธารณสุขด้วยตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสว่าถ้าเขามาประชุมมาท่องเที่ยวแล้วก็เห็นความพร้อมของไทยแล้วก็กลับมาอีกเนี่ย
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสของผู้ประกอบการนะคะภาคเอกชน
อื
นะคะในประเทศไทยด้วยค่ะ
ม
ค่ะก็ถือเป็นเวทีสำคัญนะคะแล้วก็ผู้นำตัวแทนของเขตเศรษฐกิจต่างๆที่จะมาเจอกันในครั้งนี้เนี่ยจะมาเจอกันแบบกายภาพครั้งแรกใน
ครับก็ อืม
รอบหลายๆปีในช่วงโควิดด้วยนะคะก็เป็นโจทย์ของไทยในเรื่องการเตรียมความพร้อมที่เราจะสามารถสะท้อนภาพลักษณ์ความพร้อมในด้านต่างๆตรงนี้แล้วมันก็น่าจะสร้างประโยชน์ให้กับชาติเราโดยภาพรวมด้วยนะคะ
3 ปี ฮะ ใช่ครับผมก็เราก็โชคดีนะครับที่ทางทั่วโลกเนี่ยเขาก็ยอมรับนะว่าการจัดการเรื่องของปัญหาโควิด
ค่ะ
-19 ของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวท่านครับอยากจะเรียนถามท่านนะครับว่าประเภทของธุรกิจหรืออุตสาหกรรมด้านไหนบ้างที่จะเข้าข่าย BCG ที่ผู้ประกอบการในประเทศของเราเนี่ย ทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกด้านไหนบ้างที่ทางภาครัฐของเราเนี่ยอยากจะส่งเสริมให้มันเกิดขึ้นซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีธุรกิจนี้ในประเทศไทยครับท่านครับ
ค่ะก็BCG จริงๆแล้วก็กว้างอย่างที่คุณสุชาติว่านะคะว่าเราก็ต้องดูว่าสินค้ากระบวนการผลิตสินค้าเนี่ยทำอย่างไรให้เกิดการลด ของเสียลดขยะให้น้อยที่สุดนะคะเพราะฉะนั้น
ฮะ
BCG เนี่ยจะครอบคลุมไม่ใช่เฉพาะตัวผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายแต่ทั้งกระบวนการผลิตนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันสินค้าอะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะที่เรามักจะเรียกว่าสีเขียวนะคะก็ถือว่าเป็นสินค้า BCG นะคะอย่างเช่นพลาสติก ชีวภาพ ที่ย่อยสลายได้แพคเกจจิ้งบรรจุภัณฑ์ที่เอามาใช้ในการบรรจุสินค้าถ้าสามารถย่อยสลายได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่เป็นเทรนด์นะคะในโลกนี้เป็นสิ่งที่ตลาดมีความต้องการเพราะฉะนั้นถ้าผู้ประกอบการเนี่ยค่ะ
อืม
สามารถที่จะผลิตสินค้าพวกนี้ได้ซึ่งบางอย่างเนี่ยค่ะอาจจะต้องมีการใช้ นวัตกรรมนะคะการวิจัยพัฒนาเข้ามาช่วยแต่อย่างไรก็ดีนะคะถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กรายเล็กเนี่ยปัจจุบันเนี่ยค่ะก็จะมีสินค้าพวกนี้เยอะนะคะโดยเฉพาะผู้ผลิตในเมืองไทยซึ่งท่านก็จะสามารถที่จะ หาแสวงหานะคะเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตสินค้าของท่านนะคะแล้วสินค้าพวกนี้ค่ะผู้บริโภคตอบรับแล้วก็ยอมเสียค่าใช้จ่ายนะคะจะมีผู้บริโภคกลุ่มหนึ่งซึ่งจะกลุ่มจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆยอมเสียค่าใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้านี้นะคะ
อืม
ขณะเดียวกันก็จะมีสินค้าที่ จะช่วยกระบวนการผลิตนะคะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่จะทำให้โลกร้อนเนี่ยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง นะคะของสินค้า BCG อะค่ะต้องเรียนว่าถ้าสมมุติว่าให้ความสนใจนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมการสัมมนาเอเปคที่จะจัดขึ้นในวันที่ 20 ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเวทีที่จะมีการพูดคุยกันในเรื่องนี้นะคะโดยเฉพาะกลุ่มสินค้าไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่อะค่ะที่จะตอบโจทย์ชีวิตในยุคเนี่ยค่ะบริบทโลกใหม่เนี่ยค่ะ
อ
อืมืค่ะ
ม
คำว่า BCG จริงๆก็กว้างเหมือนกันมันเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยที่ยังให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งถ้าหากว่าภาคธุรกิจรัฐและเอกชนของแต่ละประเทศให้ความสำคัญเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้โลกของเราเดินหน้าไปได้
กว้างมาก อืม เดินหน้าไป
อย่างยั่งยืนมากขึ้นนะคะ
ได้ดี อ๋อครับ
เช้านี้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากมายทีเดียวนะคะเป็นกำลังใจให้สำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดการประชุมเอเปกในครั้งนี้นะคะรอติดตามความคืบหน้านะคะขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศคุณอรมนทรัพย์ทวีธรรมค่ะ
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมรู้ว่าก็กรมนี้เนี่ยทำงานการหามรุ่งหามค่ำจริงๆเป็นกำลังใจครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัส